ปาราชิกทำไมถึงต้องทำพิธีสึกอีกที่จริงมันไม่จำเป็นต้องทำหรอกค่ะแต่ว่าทำกันไว้ ทำกันไว้เพื่อพระบางรูปไงพระบางรูปที่มันแบบ ที่มันหัวหมออ่ะคุณเข้าใจไหมคะการทำพิธีเป่งพิธีสึกก็คือให้มันครบถ้วนตามพระธรรมวินัยว่าคุณสึกแล้วคุณได้เป่งคำสึกแล้วนั่นคือการสึกแล้ว ไม่ว่าคุณจะต้องปาราชิกหรือมิต้องก็ตามแต่ไม่ว่ามันมีหลักฐานมีอะไร คุณได้เป่งคำสึกแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นน่ะคุณเข้าใจนะว่าคนหัวหมอมันมีเยอะ หลักฐานวันนี้มีวันหน้าอาจจะเปลี่ยนได้ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า มันก็จะบอกว่าอ่ะ ตอนสึกไม่ได้เปล่งคำไม่ได้เปล่งคำลาสิกขานะ เฮ้ย อาตมาไม่ได้เปล่งคำลาสิกขาอาตมาโดนบังคับตำรวจบังคับให้สึก เดี๋ยวเผื่อมันไปไก่เกลี่ยกันได้อ่ะอ่ะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวมันในอนาคตไปไก่เกลี่ยกับอีก๊อฟ ไก่เกลี่ยกันได้อีก๊อฟบอกว่าเป็นหลักฐานเท็จ หลักฐานเท็จค่ะดิฉันใส่ร้ายพระ เนี่ยมันก็กลับมาบวชอีก มันก็กลับมาบวชอีก ฉะนั้นต้องให้เป่ง ต้องให้เป่งยังไงก็ต้องเป่ง เป่งให้สมัครใจที่จะเป่ง เพราะว่าตอนเนี้ยหลายๆรูปเนี่ยที่ยอมเป่งเพราะว่าเขาก็รู้ตัวดีแหละว่าเขาทำผิด ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดยังไงมันก็ต้องยืนยันที่จะไม่เป่ง มีหลายเคสที่ยืนยันที่จะไม่เป่งมีที่แบบที่เข้าเรือนจำไปไงที่โดนจับเรื่องเงินทองอันนั้นเขาไม่เป่ง เขาไม่เป่ง สึกก็สึกแต่ไม่เป่ง ก็เข้าไปเรือนจำก็ยัง รักษาศีลอยู่ยังเป็นพระอยู่ข้าวเย็นก็ไม่กิน หลายคนอย่างเจ้าคุณพระพรหมดิลกเอ่ยอะไรเอ่ยวัดสระเกศทั้งนั้นนะเขาไม่เป่งนะเขาไม่ยอมเป่ง อันนั้นคือเคสที่ไม่ยอมเป่ง แต่ยอมให้โดนจับ แต่เคสที่โดนเรื่องสีกาเนี่ยยอมเป่งกันทั้งนั้นเลย ก็มันชัดนะ มันชัดซะยิ่งกว่าชัดนะ ก็มันชัดซะยิ่งกว่าชัดจะไปแถไปเถอทำไม ลูกผู้ชายชาติพระกล้าทำก็ต้องกล้ารับ ใช่ไหม <coughs> ลูกผู้ชายชาติพระ กล้าทำต้องกล้ารับ ยืดอกไปเลย ยืดอกสามศอก รับไป <coughs> เลือบยืดอกตามศอกรับไป หมดบุญภาวาสนาแล้ว อันนี้ยังดีนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย มันเคยมีนะที่ฉันเคยแชร์ไว้ ประหารเจ็ดชั่วโคตร ประหารเจ็ดชั่วโคตร ใครที่ช่วยปกปิดเป็นญาติโยมอุปถากอุปถัมภ์ถ้าถ้าช่วยกันปกปิดโดนเกี้ยง โดนหมด มีเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ดิฉันเคยแชร์ไปแล้ว จริง กฎหมายกฎหมายตาสามดวง สมัยใช้กฎหมายตาสามดวง ซวยหาแล้วมึงเอ้ยพ่อมงพ่อแม่มึงซวยหมด <laughs> เรื่องจริง นี่อ่านให้ฟัง ดิฉันเคยแชร์ไว้แต่ว่านานแล้ว โดนนะ <coughs> ดิฉันเคยแชร์ไว้อันไหนวะ ดิฉันเคยโพสต์ไม่ได้เคยแชร์หรอก นี่ไง เนี่ยกฎหมาย กฎหมายตาสามดวงนะ เขาบอกว่า ถ้าแลพระสงฆ์องค์เจ้าใดปกปิดความชั่วไว้ ดุจหนึ่งอ้ายศีลเป็นมลทิน อ้ายศีลนี่น่าจะเป็นอดีตพระนะบวช ดุจหนึ่งอ้ายศีลเป็นมลทินอยู่ในพระศาสนาชนี้ มีผู้ว่ากล่าวพิจารณาเป็นสัตว์ จะเอาตัวเป็นโทษถึงเจ็ดชั่วโคตร แล้วจะให้ลงพระอาญาญาติโยม พระราชาคณะฐานานุกรม เจ้าอธิการพระสงฆ์อันดับซึ่งกระทำความผิด แลละเมิดเสียมิระวังตรวจตากันให้เป็นลามกขึ้นในพระศาสนา แลให้พระราชาคณะเจ้าอธิการ ฐานานุกรมพระสงฆ์อันดับทำตามกฎหมายรับสั่งนี้จงทุกประการ ก็คือใครถ้ามีส่วนร่วมโดนหมด อืม ใครถ้ามีส่วนร่วมโดนหมด มึงดี มึงโดน มึงดี ไม่ใช่อยู่ในกฎหมายสมัยก่อนนะ อีพวกเจ้าคุณที่ ไปรับสมณศักดิ์มาเนี่ย มึงเพชร เพชรทูลเบื้องสูงเนี่ย รับสมณศักดิ์มาแล้วก็ เอ่อ ทำต้องปราชิกกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นการหมิ่นพระเกียรติ ที่จริงมันเป็นการหมิ่นพระเกียรตินะ เพราะว่าพระสงฆ์ที่ไปเอาสมณศักดิ์มา มันมีภาระหน้าที่ที่จะต้อง เขาจะมีอ่ะช่วยรับธุระภาระหน้าที่ในการระงับอธิกรณ์ปกครองดูแลอะไร เขาจะมีเขียนไว้ในใบตาแต่งตั้งอ่ะ <coughs> แต่ว่ากลับมาทำตัวแบบเนี้ย พระเจ้าแผ่นดินท่านอุตส่าห์ทรงตั้งทรงถวายสมณศักดิ์ ยกย่องเชิดชู แต่กลับตอบแทนด้วยการเนี่ยทำแบบเนี้ย สมควรไหมอ่ะ โชคดีแล้วค่ะที่เป็นสมัยนี้ <laughs> โชคดีแล้วนะ อืม ถ้าอยู่ในยุคสมัยก่อนก็โดน โดน <coughs> ปาราชิกอย่างเดียว อืม จำนนต่อหลักฐาน เออ นั่นแหละค่ะ ก็จำนนต่อหลักฐานนั่นแหละ จำนนต่อหลักฐานไปอะไรไป ทุกคนเข้าใจเข้าใจฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย คน กดติดตามช่องนี้ให้ด้วย จะได้พูดได้คุยกัน อยากให้คนตามถึง หนึ่งแสน ไม่รู้ถึงหรือยังไม่ทราบ แต่แต่ดูมาตอนเย็นมัน เก้าหมื่นแปดพัน แล้วอะ ถึงแสนหรือยัง ฝากกดติดตามกันด้วยอะไรกันด้วย ได้คุยกัน ทุกคนดูให้หน่อยสิคนตามเท่าไหร่ละ อ๋อ เก้าเก้าละ เก้าเก้าละ เก้าเก้าแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณละ ใกล้แล้วค่ะ ขอแค่ สองพัน คนเอง สองพัน คนใครยังไม่ได้ติดตามช่องดิฉัน <laughs> ไม่ล่มสลาย ไม่ล่มสลาย พระเณรยังมีอีกเยอะ ไม่ล่มสลายค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าศาสนาจะล่มสลาย ไม่ล่มสลาย เมืองไทยเนี่ยเป็นประ เป็นประเทศที่พุทธศาสนาตั้งมั่นอย่างดี อย่าง อย่างดีแล้ว ไม่ล่มสลายง่ายๆค่ะ อีกพฤติกรรมเสื่อมเสียของพระ มันไม่ได้เป็นถึงมูลเหตุที่จะทำให้ศาสนาล่มได้ง่ายขนาดนั้น ดิฉันดิสำหรับดิฉันนะ ความคิดดิฉัน ดิฉันไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น ใน ใน ในมุมหนึ่งที่มันมีพระทำตัวแบบเนี้ย เผื่อพืชเสียหายแบบเนี้ย มันก็จะมี กลุ่มคนพุทธที่เขาเข้มแข็ง เขาพยายามจะยกย่อง พยายามจะ เคารพ พยายามจะศรัทธา พยายามจะนำเสนอภาพพระที่ดีๆ ขึ้นมา มันก็จะมีมุมแบบนี้ เชื่อดิฉันเถอะ เชื่อดิฉันเถอะ ยิ่งมีข่าวพระไม่ดีเท่าไหร่ มันก็จะมีข่าวให้เราได้รู้จักพระดีๆที่เรายังไม่รู้จักอีกมากเท่านั้น เพราะคนก็จะเริ่มถามหาอ่ะ แล้วพระที่ไหนล่ะที่เป็นพระดีที่ศรัทธาได้ ซึ่งมีแต่ก่อนท่านอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากอะไรมาก แต่พอมีข่าวพระเนี่ยพระตำแหน่งยศตำแหน่งสูงๆเนี่ยทำผิด ก็จะเริ่มมีคนพูดถึงท่านเหล่านี้ละ ทำไมไม่ไปกราบหลวงพ่อรูปนี้ล่ะ อยู่วัดนี้ไง เนี่ยท่านทำเพื่อสังคมเพื่ออะไรอะไรเนี่ย มันก็จะเริ่มมี เป็น เป็นช้อย เป็นทางเลือกให้คนพุทธได้รู้จักพระที่ดีๆอีกเยอะ มีค่ะ ไม่ล่มสลาย ไม่ล่มสลายหรอก ความเสียหายเป็นเรื่องส่วนตัว พระไตรปิฎกยังมีอยู่ครบค่ะ <laughs> ศาสนาจะล่มสลายต่อเมื่อมันไม่มีพระธรรมคำสอน นั่นคือเหตุมูลเหตุแห่งการเสื่อมแห่งพระศาสนา พระเจ้าบอกว่าในบรรดาอันตรธานทั้งห้า ปริยัติอันตรธานมาเป็นที่หนึ่ง คือถ้ามันไม่มีคนศึกษาเล่าเรียนธรรมะแล้ว ไม่มีธรรมะแล้ว พระศาสนาจะเสื่อมต่อเมื่อคนไม่รู้หลักอริยสัจสี่กับอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าเมื่อไหร่คนไม่รู้แล้วว่าอริยสัจสี่คืออะไรอริยมรรคมีองค์แปดคืออะไรนั่นคือศาสนาหมดแล้วค่ะศาสนาพุทธหมดแล้ว แต่ถ้าตราบใดคนยังรู้ว่าอ๋ออริยสัจสี่มีอะไรบ้าง นะอริยมรรคมีองค์แปดทางปฏิบัติเพื่อไปถึงการดับทุกข์มีอะไรบ้างศาสนายังไม่เสื่อมค่ะศาสนาไม่เสื่อมศาสนายังคงอยู่ พระไตรปิฎกยังมี <laughs> แต่ใครจะอ่านหรือเปล่า แต่ใครจะอ่านหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นเอง อืม เออ ขอบคุณนะคะ อืม ช่วยเล่าพุทธธรรมนาถ้าตราบใดดิฉันยังอยู่ดิฉันไม่ยอมให้ใครมาบิดพระธรรมคำสอนหรอกดิฉันพูดเลย ดิฉันมีช่องทางไหนดิฉันจะใช้ช่องทางนั้นในการ ในการตอบโต้ ดิฉันไม่ยอมให้ใครมาบิดพระธรรมคำสอนดิฉันไม่ใช่คนดีนะคะดิฉันเป็นคนเทาๆดิฉันไม่ใช่คนดี แต่อันนึงที่ดิฉันไม่ทำคือบิดเบือนคำสอนดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำดิฉันไม่พูดสิ่งที่ ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมดิฉันไม่พูดสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ดิฉันไม่ทำ ฟังคุณกิฟต์โหนกันอ๋ออ๋อพี่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนี้ คุณกิ๊ก คุณแม่กิ๊ก เขาดีนะเขาก็ให้แง่คิดดี เนี่ยก็จะอย่างที่คุณกิ๊กเขาพูดนั่นแหละคุณกิ๊กมยุรินทร์เขาพูดนั่นแหละว่า ถ้าเรามีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยศรัทธาลงลึกอย่างลึกแล้วเนี่ย เรื่องเสียหายของพระมันจะไม่เป็นเหตุคลอนแคลนแห่งความศรัทธาของเรา แต่ประเด็นคือเราศรัทธาตื้นเขินไงเข้าใจไหม เราศรัทธาตื้นเขินเราถูกทำให้ เราถูกทำให้ ไขว้เขวเราถูกทำให้ออกห่าง จากพระรัตนตรัยอ่ะมันก็นั่นแหละเวลาเราเจอเหตุการณ์มันโอ้ไม่ศรัทธาแล้วโอ้ยไม่เอาแล้วเอาแสดงว่าศรัทธาเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ยศรัทธามันอยู่ผิวน้ำอ่ะผิวเผินศรัทธาอยู่บนผิวน้ำศรัทธาแบบผิวเผินมันก็ไม่ได้สิศรัทธามันต้องอย่างลึกลงไป เรารู้ด้วยตัวเราด้วยดีแล้วว่าธรรมคืออะไร ธรรมคืออะไรเราต้องมีธรรมเป็นที่พึ่งสิ เรารู้ว่าธรรมคืออะไรแล้วเราเอาธรรมมาประทับอยู่ในจิตเราใจเราเรามีทั้งธรรมเป็นที่พึ่งมีทั้งตัวเราเองที่มีธรรมอย่างดีแล้วเป็นที่พึ่ง โอ้ยพระประพฤติไม่ดีไม่ได้เป็นเหตุคลอนแคลนเลยไม่เป็นเหตุคลอนแคลนเลย ไม่เป็นเหตุสงสัยไม่เป็นเหตุคลอนแคลนในพระรัตนตรัยไม่มีเลย ไม่มี ทำไม่ดีมึงก็ออกไปมึงอยู่ไม่ได้ก็เรื่องของมึงเถอะ เรื่องของหล่อนสำหรับดิฉันนะนะเรื่องของพวกหล่อนเลยทำไม่ดีก็ออกไปค่ะ ความชั่วเป็นเรื่องส่วนบุส่วนบุคคลดิฉันพูดย้ำหลายรอบมาก ความเสียหายเป็นเรื่องของท่านออกไปค่ะ พระพวกนี้ออกไปมันก็ไม่ได้ขโมยพระธรรมออกไปด้วยนี่พระธรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิมสถิตอยู่เหมือนเดิม พระธรรมยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ พระประธานในโบสถ์ก็ยังอยู่มันก็ไม่ได้ขโมยพระประธานในโบสถ์ออกไปด้วยที่ไหนล่ะ มันสึกไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อุ้มพระประธานในโบสถ์ออกไปด้วยนี่พระธรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิมพระพุทธก็ยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ที่ไหนอยู่ในใจเนี่ยประทับอยู่ในใจเราแล้วมันจะไปคลอนแคลนอะไรอ่ะ แล้วมันจะไปคลอนแคลนอะไรมันไม่คลอนแคลน มันไม่ได้คลอนแคลนเลย อ่ะถ้าพูดถึงตัวดิฉันน่ะดิฉันก็ไม่ได้ฟังธรรมจากพระเหล่านั้นอยู่แล้ว เนี่ยประเด็นคือมันแค่ตรงนี้ว่าถ้าคุณสามารถมีธรรมรู้ธรรมมีธรรมประจำตัวคุณได้เนี่ย คุณจะไม่รู้สึกว่าข่าวพระเหล่านั้นเนี่ย มันมากระทบมันมากระทบศรัทธาที่ตั้งมั่นดีแล้วของคุณเลยเพราะอย่างดิฉันดิฉันก็ไม่เคยฟังธรรมะจากพระเหล่านั้นอยู่แล้วเพราะดิฉันรู้ว่าพระเหล่านั้นไม่สอนอะไรที่เป็นธรรมะอย่างแท้จริงให้ดิฉันได้ดิฉันก็ไม่เอาศรัทธาไปหวังพึ่ง ไม่เอาศรัทธาไปฝากพระเหล่านั้นอยู่แล้ว พระที่วันวันหลงแต่สมณศักดิ์วุ่นแต่การปกครองคณะสงฆ์อันนู้นอันนี้อันนั้นน่ะ ดิฉันไม่เอาศรัทธาไปฝากให้อยู่แล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ นะฮะ เข้าใจไหมอืม เดี๋ยวกูกดเชิญอ่ะกูกดเชิญละ อยากถามมาขึ้นมาถาม กด อ่ะอยากรู้ว่ากูเป็นใครเพราะกูกดเชิญเสือกไม่รับอีก ฮัลโหล ฮัลโหล พูดค่ะ อ่าพูดสิ โอ้ ไม่ตื่นอีกมึง ให้พูดไม่พูดไอ้ห่า <laughs> ก็มันไม่พูด ก็ให้มันพูดมันไม่พูดมันถามดิฉันว่าเป็นใครมันถามดิฉันว่าดิฉันเป็นใคร ให้พูดมันมันก็ไม่พูดให้พูดมันก็ไม่พูด ก็มันก็ไม่พูดอ่ะ มันก็ไม่พูดเอามันขึ้นมามันก็ไม่พูด เออจะเอามันขึ้นมาทำไมเสียเวลา เออ คนป่วยมันเยอะนะสังคมไทยอ่ะ ทุกใครใครรู้สึกเหมือนดิฉันบ้างดิฉันรู้สึกว่าคนป่วยมันเยอะนะแล้วคนป่วยส่วนใหญ่มันชอบเข้ามาสิงอยู่ในโซเชียลด้วยนะ นะมันชอบมาสิงอยู่ตามโซเชียลนะ <laughs>